สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาอีกครั้งแบบเป็นกันเองนะคะ วันนี้ Admin Ploy มีหนังสือดีๆที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าธุรกิจต้องรอด โดยผู้เขียนคือยูทากะ ซุงิอุระ ซึ่งเป็นคู่มือที่เจ้าของกิจการทุกคนควรมีไว้เป็นแนวทางในการจัดการวิกฤตค่ะ หนังสือเล่มนี้นำเสนอความสำคัญของการพลิกฟื้นธุรกิจในช่วงเวลาที่วิกฤต ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเราจะเห็นบริษัทยักษ์ใหญ่ประสบความสำเร็จ ถ้าหากย้อนกลับไป พวกเขาก็เคยเจอสถานการณ์ลำบากมาก่อนค่ะ หลายบริษัทที่ Admin Ploy พูดถึง เช่น Apple Uniqlo Muji และอื่นๆ พวกเขาใช้สติปัญญาและกลยุทธ์ในการฟื้นคืนชีพธุรกิจที่เกือบจะพังให้กลับมาได้จนประสบความสำเร็จค่ะ ในหนังสือจะมีการพูดถึงการก้าวผ่านวิกฤตการณ์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ประสบความล้มเหลว และวิธีการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในการทำงานค่ะ ทุกเรื่องราวในหนังสือมันทำให้เราได้เรียนรู้ถึงบทเรียนมากมายที่คนทำธุรกิจต้องรับรู้ค่ะ เราไปดูสถานการณ์จำลองกันหน่อยดีกว่าค่ะ สมมติว่า Admin Ploy เป็นเจ้าของบริษัทเล็กๆที่เพิ่งเริ่มต้น และตอนนี้บริษัทกำลังเผชิญกับวิกฤตยอดขายตกหนักมาก ทั้งคู่แข่งที่เพิ่มขึ้นและเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในตลาดค่ะ Admin Ploy รู้สึกเครียดมากๆ แต่แอดก็พยายามมองหาทางออก Admin Ploy เริ่มคิดทบทวนว่าทำไมยอดขายถึงตก แล้วสิ่งที่เราทำอยู่ดีอยู่แล้วมันยังมีความหมายสำหรับลูกค้าหรือเปล่าคะ หลังจากที่ได้อ่านหนังสือธุรกิจต้องรอด Admin Ploy ได้รับรู้ถึงกลยุทธ์ในการฟื้นฟูธุรกิจ จะมีแผนใหม่ การปรับเปลี่ยนการตลาดใหม่เพื่อสร้างความน่าสนใจให้กับลูกค้าค่ะ การตัดสินใจต่างๆ ถูกนำมาพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อให้เราสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้ดีขึ้น และที่สำคัญคือการใช้สติปัญญาในการคิดหาทางออกค่ะ Admin Ploy จึงเริ่มทดลองใช้กลยุทธ์ที่ได้เรียนรู้จากหนังสือ สร้างสรรค์แคมเปญใหม่ที่เข้ากับความต้องการของลูกค้าค่ะ สุดท้ายทุกคนก็เห็นการเติบโตของยอดขายและความมั่นคงในการทำงานของบริษัท หลังจากที่ Admin Ploy นำกลยุทธ์ต่างๆมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่หนังสือธุรกิจต้องรอดสอนให้เราได้รู้ค่ะ Admin Ploy ชอบความเข้าใจที่ได้จากเนื้อหาและการเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่ฝ่าฟันวิกฤตออกมาได้ค่ะ รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจและเนื้อหาได้ทำให้เข้าใจมากขึ้นว่าความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แม้ว่า Admin Ploy จะมีความรู้สึกว่าหากมีบางส่วนที่พูดถึงวิธีการเจาะลึกมากกว่านี้จะดีขึ้น แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นใหญ่อะไรเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับทุกคนที่สนใจในธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจมือใหม่ หรือคนที่สนใจเรื่องการพัฒนาตนเองในวงการนี้ค่ะ Admin Ploy ให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ สี่จุดห้า เต็ม ห้า ดาวเลยค่ะ เพราะเนื้อหาให้แง่คิดดีๆ เล่าประสบการณ์ได้ดี ทำให้เราเข้าใจถึงวิธีแก้วิกฤตค่ะ โดยสรุปค่ะ หนังสือธุรกิจต้องรอดจะนำเสนอแนวทางการฟื้นฟูกิจการในยามลำบาก และให้แรงบันดาลใจในการต่อสู้กับวิกฤตค่ะ หากใครสนใจก็ไปหามาอ่านได้เลยนะคะ Admin Ploy เชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในการทำธุรกิจค่ะ ขอให้ทุกคนไปอ่านกันนะคะ ก่อนจะจากกัน Admin Ploy อยากถามทุกคนว่า คุณเคยเจอวิกฤตในธุรกิจหรือชีวิตบ้างไหมคะ แล้วคุณจัดการอย่างไร คอมเมนต์ให้ Admin Ploy ได้อ่านกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ และอย่าลืมกดถูกใจ แสดงความคิดเห็นและติดตามช่องของ Admin Ploy ด้วยนะคะ มีลิงก์สั่งซื้อหนังสือใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ